สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hey guys มาค่ะทุกคน มากินเมี่ยงปลาทูด้วยกัน เมี่ยงกุ้ง เมี่ยงปลาทู เมี่ยงไข่ มาเลย น้ำจิ้มรสเด็ด น้ำจิ้มเนี้ยต้องเด็ดนะ ถ้าไม่เด็ดไม่อร่อยนะคะทุกคน มากินด้วยกัน ปลาทู เป็นปลาทูที่เราทำเองกับมือ ไม่เค็ม น้ำจิ้มทำเองกับมือ น้ำจิ้มต้องอร่อยนะทุกคน น้ำจิ้มต้องอร่อย น้ำจิ้ม กัดไปกรอบแรก โดนน้ำจิ้มคือแบบสุดยอด กลมกล่อม เข้ากันนะ มา <coughs> กุ้ง กุ้ง กินกุ้งจ้า กุ้งหวานหวาน ใส่เส้นข้าวปุ้นลงไป <coughs> แล้วก็ <coughs> น้ำจิ้มราด นี่เลย <coughs> มาคำใหญ่แท้ <coughs> จะกัดได้ไหม เดี๋ยวก่อน คำใหญ่มาก จำไม่ได้ อร่อย กุ้งก็หวาน อร่อย กินไปซื้อไป ได้บัตรเด็ดฮันนี่ ฮะ สาวน้อยไม่กินเผ็ด กินไข่ ลองไข่ ไข่นี้คือต้ม แล้วก็ทำสลัดผักให้สาไปกินที่ทำงาน ก็เลยเหลือ ก็เลยนำมากิน โอ้ ขึ้นมาคำใหญ่แท้ล่ะ โมมจนหมดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แซ่บ บ่มีผักชีใส่ มีต้นหอมกับผักออกอยู่ดี <coughs> แต่บ่มีผักชี บ่ทันแล้วนะคะ โอ้ย แซ่บ ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ แซ่บอีหลีเด้อ จิ้มน้ำจิ้ม แซ่บ แซ่บคัก กินผักหลายๆ สิได้บ่เปลืองกาก ส่วงวะ ส่วงวะเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จากที่ไอ <coughs> ส่วงเลย จากที่ไอติดต่อกันมาหลายมื้อ ส่วงเลยค่ะ